สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องน้องแก้มแก้มใสนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาอ่านหนังสือวิชาพละศึกษากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันเลย ก่อนอื่นเพื่อนๆเตรียมหนังสือเล่มนี้มาก่อนนะคะ นี่ หนังสือวิชาพละเอ้ยสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้ ถ้าใครอ่านไม่ทันก็อ่านให้ดูอีกรอบนะคะ ข้างล่างนะ นี่นะคะข้างล่าง สุขศึกษา และพละศึกษานะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆเปิดมาที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ นี่ค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใด เดี๋ยว ข้อใด แสดงถึงการมีความมีการถึง ถึงการมีสุขภาพดี ข้อหนึ่ง มีน้ำหนักมาก ข้อสอง ยิ้มแย้มแจ่มใส ข้อสาม เรียนหนังสือเก่ง ตอบข้อไหนคะ เฉลย ตอบข้อสองค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ข้อสอง ข้อที่สอง นักเรียนควรปฏิปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้มี ให้มีสุขภาพดี หนึ่ง เล่นกีฬาเป็นประจำ สอง รับประทานอาหารให้มากๆ สาม นอนตื่นสายเป็นประจำพักได้ พักผ่อนเพียงพอ ข้อไหนคะ เฉลย ข้อหนึ่งค่ะ ข้อสาม ข้อใดเป็นการ เดี๋ยว เดี๋ยวขอสะกดนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน รออะกอ สอละ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ข้อที่สาม ข้อใด เป็นการ รักษาของการอยู่อย่างมีความสุข ข้อที่หนึ่ง วิอะไร แป๊บนึงนะ อ่านไม่ค่อยออกเหมือนกัน เนาะ ถ้าใครอ่านไม่ออกก็สะกดเอานะ วออี ตอ วออี ไม่เข้าใจ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ มันจะใช้เวลา ไม่นาน เพราะว่าอยู่คนเดียว มันจะนานนิดหน่อย ขอเวลาแป๊บนึง นะคะ ตกกลางวันหงายใช่ไหมทุกคนเนี่ย เหมือนกันไปถึงไหนเนี่ย นี่นะ อุ๊ย เปิดให้เขาดูเฉยเลย เดี๋ยวปิดดูกัน นี่นะคะ นี่เราต้องปิดไว้ก่อนนะ แม่เขาเห็น ใช่ไหมทุกคนเนี่ย ตก กลางวันหงายเนี่ยใช่ไหมคะ น่าจะใช่แล้วมั้ง ต่อข้อไปข้อ ต่อไป สอง เบื่อ หออายอหงาย หอดอ หอนออายอหน่ายไม่เอกหน่าย หน่ายและ ท้อแท้ หงายและท้อแท้ข้อที่สาม ปัด ปัดปิด ใจ บ่ายเอออ่านไม่ออกไม่เป็นไร อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก <laughs> เราก็ต้องเรียนนะคะ ใจปิดเปิดเปิด บออานอบานเปิดบาน ตลอดเวลา ตอบ ข้อ ตอบสาม ตอบข้อสามค่ะ ตอบข้อสาม ต่อไปข้อที่สี่ สาม สถานที่ใดปลอดภัยต่อชีวิต ข้อหนึ่ง หนึ่ง ชุมชนแออัด สอง บ้านที่มีรั้วมิดชิด สาม หมู่บ้านมีขโมย เอ้ยไม่ใช่ หมู่บ้านที่มีขโมย ตอบ ข้อตอบสองค่ะ ชุม เอ้ยไม่ใช่ หมู่บ้านที่ บ้านที่มีรั้วมิดชิด ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า อาหารในข้อใดทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกาย หนึ่ง อาหารที่มีแมลงวันตอม สอง อาหารที่บำรุงปออะไรเดี๋ยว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 ไม่เข้าใจ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ อาหารที่ปลาลุงปลาลุงใช่ปะไม่ใช่ปลอปลออุงอลุงบำบำรุงที่ปรุงสุกใหม่ใหม่ปะอาหารที่ที่ปรุงสุกใหม่ๆ ข้อที่สามอาหารที่อาหารที่มีตาตามฤดูกลาง ตอบข้อหนึ่งตอบหนึ่งค่ะ ต่อไปหน้าต่อไปนะคะละหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบแปด หก อาหารในข้อใดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุด หนึ่ง น้ำผลไม้กระป๋อง สอง ผัก ผัก ผักผลไม้ดอง สาม น้ำ น้ำผลไม้สด ตอบข้อสามค่ะ น้ำ น้ำผลไม้สด เราก็เอาดินสอ นะคะ เราก็เอาดินสอของเราเนี่ย ขีดเราก็ดินสอของเราวงกลมไปเลยค่ะ ในวงกลมนี้นะคะ เขาวงกลมมาให้เราแล้ว แล้วเราก็ ไปเอาดินสอของเราเนี่ยขีดขีดวง ในในใน ข้อสามนะคะ ใครไม่เข้าใจ นะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องแก้มแก้มใส ไม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ยังไม่จบคลิป เหรอ ยังไม่จบคลิปเหรอ คุยกับใคร ไม่อยากไปแล้วจ้ามาต่อ เหลือกี่ข้อเนี่ย เหลืออีกสี่ข้อเองทุกคนสู้ๆเราต้องสู้ๆสู้ๆ ข้อที่เจ็ด การเลือกรับประทาน อาหารที่มี ประโยชน์ มีผล ต่อร่างกายอย่างไร ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง หนึ่ง ทำให้ร่างกายเติบโต แข็งแรง สอง เจ็บปวดง่าย ร่างกายไม่แข็งแรง สาม มี มีภูมิต้านทาน โรคต่ำ ตอบข้อหนึ่งค่ะ เพราะว่า ทำให้ร่างกาย แข็งแรงเติบโต เอ้ยไม่ใช่ ทำให้ร่างกายเติบโตแข็งแรงนี่ตอบข้อนี้นะคะ เจ็ดนะข้อที่เจ็ดนะเจ็ดนะ ไม่ใช่แปดนะคะเจ็ด นี่นะคะตอบข้อหนึ่ง ต่อไป เหลือสามข้อแล้วทุกคน สู้ๆนะคะเหลือสามข้อแล้วสามข้อแล้ว ต่อไป การเล่น การ เล่นของเล่นที่มี ความแหลมคมส่งผลต่อสุขภาพอย่างไร ข้อที่หนึ่ง ทำให้ร่างกายมีความปลอดภัย สอง ทำให้ร่างกายเกิดอันตรายต่อร่างกาย ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย สาม ทำให้ร่างกายแข็งแรง ตอบข้อสองค่ะ นี่ ตอบข้อสอง มีสองข้อแล้ว ของใช้ในข้อใดส่งผลเสียต่อสุขภาพมากที่สุด ไม้ถูพื้น หนึ่ง ไม้ถูพื้น สอง สมุดวาดเขียน สาม จาน จานพลาสติกสี สีสองถอสองชออุดอชุด ชุดชอไอดอฉาด ชุดฉาด จานพลาสติกฉุดฉาด ตอบข้อ ตอบข้อสามค่ะ จานพลาสติกฉุดฉาด ต่อไปข้อสิบ ของเล่นชนิดใดที่ควรปอดอลออี ที่ควรหลีเลี่ยง หนึ่ง ของเล่นตุ๊กตาผ้า สอง ปืนอัดลม สาม ของเล่นรถ ตอบข้อสองค่ะ และแล้ว โอเค และแล้วก็จบกันแล้วนะคะ กับการอ่านหนังสือวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ถ้าเกิดวันไหนอยากให้พี่อ่านหนังสือวิชาอะไรก็บอกคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ในสตอรี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ